สวัสดีคร
ครัับ
บ ก็กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะครับใน Asaki Channel ในช่วง Q&A ครับ
ถามตอบจากทางบ้านนะครับ
ครับคุณน็อตมีคำถามอะไรบ้างเอ่ย
คำถามแรกเลยนะครับจากทางบ้านเนี่ย
ครับ
เรื่องของหูฟังบลูทูธนะครับลูกค้าเนี่ยใช้งานปกติอยู่แล้วแต่มาวันนึงเนี่ย
ครับผม
ลูกค้าเชื่อมต่อเนี่ยบลูทูธไม่ได้ มีวิธีการแก้ไขหรือว่าจัดการเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
โอ้ง่ายมากแต่ว่าก่อนที่ผมจะตอบคำถามนี้นะผมกำลังจะบอกนะว่าถ้าลูกค้าซื้อสินค้าเราเนี่ยไปในครั้งแรก
ครับ
มีจุดให้ดูนิดนึงก่อนนะครับในส่วนของหูฟังเนี่ยเราจะมีเห็นตัวสติกเกอร์สีน้ำเงินตรงนี้ไหมฮะ
เห็นครับเห็น
นะครับตัวนี้นะ
ครับ
เราต้องแกะออกก่อน
อืม
ตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ไว้สำหรับการชาร์จนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมมาตอบคำถามคุณน็อตอย่างนี้คือถ้าเชื่อมต่อไม่ได้นะผมแนะนำอย่างนี้ก่อนข้อแรกนะเราเอาหูฟังเนี่ยเข้าไปในกล่องทั้งคู่ แล้วปิด
อืม
ประมาณสัก2 นาที
ครับ
แล้วก็เปิดมาลอง connect ใหม่ นะครับ
อืม
และในกรณีถ้ายังไม่ติดอีกนะเราก็เอาหูฟังเนี่ยวางลงไปแล้วลองชาร์จแบตดู
อ่า
ชาร์จแบตดูนะครับสัก1 ชั่วโมง
อืม
แล้วก็ลองเปิดมานะครับแล้วก็ connect Bluetooth ใหม่
อืมถ้ากรณีลูกค้าชาร์จเต็มแล้วนะครับแต่ยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้อีกทำยังไงได้บ้างครับ
ครับ อย่างนี้ครับเราเอามือถือมา เราเปิดบลูทูธดู
ครับ
นะครับเราลบอุปกรณ์ที่เป็น Asaki ออกให้หมดก่อน
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็มา connect นะครับให้มัน pairing ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อก็คือเหมือนเริ่มใหม่ทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
อ๋อโอเคครับ คุณเอกครับถ้าในกรณีที่เนี่ย ลูกค้า เชื่อมต่อได้แค่ข้างเดียวฟังได้ข้างเดียวเนี่ย
มีเสียงแค่ข้างเดียวอย่างนี้ถูกไหม
ทำยังไงใช่ครับทำยังไงได้บ้าง
อ๋อ โอเคต้องบอกฟังก์ชันก่อนนะหูฟังของเราเนี่ยมันมีการสัมผัสเพื่อปิดสัมผัสเพื่อเปิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าข้างไหนมันดับไปไม่ได้ยินเสียงลองแตะค้างไว้
อืม นานไหมฮะ
ก็สัก3 วิ
สองวัน
2 วันได้2 วันค้างไว้ คือค้างแบบไม่กลับบ้านเลย นะ โอเค 2 วันนะไม่ใช่3
โอเค
วินะครับแตะค้างไว้แล้วมันก็จะกลับมา
ครับผม อ่า
อย่างที่2นะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยให้เราเข้าไปเปิดที่บลูทูธคล้ายๆกับตอนแรกนะครับที่บอกเข้าไปดูที่บลูทูธเพราะตอนนี้มันมีสองข้าง ต้องบอกว่าบางทีมันอาจจะเห็นเป็น2ตัว
อืม
ลบทั้งคู่เลย
อ่าครับ
นะครับพอลบทั้งคู่เสร็จเราก็มาเชื่อมต่อกันใหม่ คราวนี้มันก็จะ
อ๋อ
pairing แล้วก็ใช้ได้2ข้าง
โอเคครับ
เรียบร้อยสบายง่ายเลยครับ ถ้าติดปัญหาที่นอกเหนือจากนี้เราสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
020620888
เรามีถึง 10 คู่สายคอยรับบริการให้ท่านทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่ช่อง Asaki Thai และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารจากแบรนด์ Asaki วันนี้ทีมงาน Asaki ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย